สวัสดีครับวันนี้เราก็มาดู ในส่วนของการที่เราวาดรูปเป็นรูปขวดกาวนะครับวางไว้ที่ขอบหน้าต่างนะครับ อันดับแรกเราก็เอา ผมจะเอาดาวลงมาวางนะครับเพื่อให้ดูมิติมันเหมือนกับมันวางบน ขอบหน้าต่างนะครับเราก็บิดนิดนึงนะครับแล้วก็หมุน มันก็เหมือนกับมันวางไว้ที่ขอบหน้าต่างนะครับ จากนั้นเราก็ยกขึ้น เราเปลี่ยนเป็นสีดำเลย แล้วก็ยกขึ้นนิดนึง นะครับ บวกขึ้นมาอีกอันหนึ่งจากนั้นกดเป็นสีดำ เราก็จับขอบสีดำกับขาวไว้นะครับแล้วก็กรุ๊ปเป็นกรุ๊ปเดียวกันจากนั้นเราก็ ยกมาวางได้หลายๆอันนะครับ แล้วก็หมุนนิดนึงก็ได้ จากนั้นเรามาดูในส่วนของ ขวดกาวแล้วครับ เราก็ จะวาดรูป สามเหลี่ยมขึ้นมานะครับ ใช้เป็น เบเซียนะครับวาดอย่างนี้ จากนั้นเราก็มาดัด ตัวเส้นโค้งนี้นะครับ ให้เป็นเหมือนกับ ก้นขวดนะครับ แล้วก็ส่วนบนนี้เราก็แต่งให้มัน เข้ากับ ตัวแบบ ที่เราต้องการ ทำนะครับ จากนั้นผมก็ลงเป็นสีเทา แล้วผมดึงเข้ามากดชิปค้างไว้ กดบวกเพิ่มอีกอ็อบเจกต์หนึ่งกด เป็นสีขาวจับ2ชิ้นไว้ ลบลายออกนะครับจากนั้นก็ใช้คำสั่ง เบน แล้วก็เพิ่มสเต็ป ก็จะดูเหมือนกับ ขวดนะครับจากนั้นเราจับเฉพาะตัวนอกไว้นะครับ Copy ขึ้นมาอีกหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วผมลงเป็นสีดำจากนั้นเอาไปไว้ ข้างหลัง ขยายนิดหนึ่งเพื่อให้เงามันคุมนะครับ Order in front of ขอบหน้าต่างนะครับตรงนี้มันก็ขึ้นไปแล้ว จากนั้นเราก็วาดฝาขวดกาวนะครับวาดเป็นรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมาหนึ่ง ลงสีน้ำเงินนะครับ จับเครื่องมือเชฟทูลทำให้โค้งนะครับ แล้วก็ เราเอาลายออกลงเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ จากนั้นกดเข้าโดยการกดชิปค้างไว้นะครับ แล้วเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแล้วจากการเบนเข้าหากัน เพิ่มสเต็ป มันก็จะมองดูเหมือนฝาขวดนะครับ อาจจะขยับนิดนึงเพื่อให้ดู คล้ายๆของจริง จากนั้นมันจะมีเหมือนกับแท่งกาวที่ใช้ทากาวแล้ว เราก็ทำเป็นแท่งเล็กนะครับ เป็นยืดขึ้น แค่นี้เราก็ได้ขวด เรียบร้อยครับขอบคุณครับ